สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้ เอส ยู วี กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้มี เอส ยู วี จากค่าย ฮอนด้า ที่เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับงบประมาณอาจจะไม่มากแต่อยากได้รถครอบครัวที่เป็นแบรนด์หลักอย่าง ฮอนด้า ฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม ฮอนด้า ซี อาร์ วี Gen สี่ สองจุดศูนย์ อี โฟร์ Wheel Drive ใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร อีกแล้วฮะ Honda ซี อาร์ วี Gen ที่ สี่ นะฮะ โมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้เป็นรถบ้าน สอง มือนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี โฟร์ Wheel Drive นะ เป็นตัวก่อน Minor Change ฮะ รถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้น หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท อายุรถ สิบ ปีพอดีนะฮะ อ่ะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ถ้าหารเฉลี่ยออกมานะ ไมล์แสนเจ็ดอายุรถ สิบ ปีนี่ก็ตกปีละ หมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่สูงเลยนะ ถ้าเทียบกับอายุรถฮะ อ่ะ คันนี้นะฮะ ตอนนี้เข้ามาต้องบอกว่ารอยทั้งคัน ตามอายุนะก็มีริ้วรอยกระจัดกระจายเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเก็บสีให้รอบคัน ยกเว้นหลังคาล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยฮะว่าสภาพเป็นไงมาตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี นะฮะ ก็จะมาด้วยกระจังหน้าสีดำสามชั้น แล้วก็มีคิ้วโครเมียม สาม ชั้นแบบนี้เท่ๆเลยนะฮะ โลโก้เด่นๆ สวยๆ แบบนี้นี่นะครับ ไฟหน้านะฮะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี นะฮะ แต่ก็อย่างว่านะ สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นไฟนี่ออกเหลืองนะฮะ ออกหมองค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอ่อ ล้างขัดไฟหน้าให้อีกสักรอบหนึ่งละกันนะ มันจะได้ใสสวยยิ่งกว่าเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับ อ่ะ สีเราเก็บแล้วนะฮะ เหลือแค่ไฟหน้านะฮะ เดี๋ยวล้างขัดให้อีกสักรอบหนึ่งละกัน อันนี้ของเดิมเขาให้มาก็ตามอายุนะ สิบ ปีมีหมองมีเหลืองแน่นอน เดี๋ยวทำออกมารับรองสวยใสแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะ สีมาด้วยสี Lunar Silver Metallic นะฮะ ออกแดดตอนนี้เงางามโดดเด้งแน่นอนฮะเพราะเราเก็บให้รอบคันเลยนะครับสวยงามกันชงกันชนอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ แถบขวาก็เช่นเดียวกันนะฮะเราเก็บสีให้รอบคันเลยนะเรื่องชนหนักไม่มีนะฮะเราเก็บก็เพราะว่ามันรอยมันเยอะกระจัดกระจายหลายจุดตอนนี้เก็บออกมาแล้วสวยงามเรียบร้อยใช้ได้เลยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวมือจับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็เจ้าของเดิมนะให้ ฟิล์มมานะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีกันขโมยให้นะฮะส่วนหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับหลังคาก็ล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียว เสาอากาศแบบครีบฉลามฮะเคาะไปก็ยังบางๆใสๆนะครับ ส่วนล้อนะครับมาต่อกันที่ล้อนะฮะล้อก็จะมาลายเดิมเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับเบอร์ สอง สอง ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเนื้อแม็กโดยรวมก็ใช้ได้ฮะ ไม่ได้มีเบียดฟุตบาทไม่ได้มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับยางที่เห็นนี่เป็นยางที่เจ้าของเดิมให้มานะครับ ก็เป็นยางของ Nexen ปี สองพันยี่สิบ ก็โอเคนะถือว่ายังใช้ได้กลางเก่ากลางใหม่ ก็ยังใช้ได้นะฮะไปตามนี้ได้อีกสักสองปีได้สบายๆนะครับซุ้มล้อสวยงามฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไร ด้านหลังนะครับ ได้ดิสเบรกเหมือนกันและล้อก็ถือว่าดูดีนะครับถือว่าสวยเลย นะฮะถือว่าสวยเรียบร้อยไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โตนะฮะยางของ Nexen เจ้าของเดิมให้มาปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่าดูตรง ยี่สิบ นะครับปี ยี่สิบ ทั้งสี่เส้นดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะครับค่อนข้างลึกค่อนข้างเต็ม นะ ก็ใช้ได้อีกสักสองปีหรือสามปีก็ได้นะฮะซุ้มล้อสวยงามนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไร เรียบร้อยดีนะครับ อ่ะ โครงสร้างหลักกันต่อนะฮะด้านหลังเปิดมาแล้วฮะ ด้านหลังก็อาจจะมีรอยบ้างนะนิดๆหน่อยๆก็ตามธรรมชาตินะฮะมีขึ้นลงมีขนของกันนิดหน่อยแต่ด้านในเดิมครับ เม็ดอาร์คด้านในนี่เดิมสนิทเลยฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะครับก็สวยเดิมๆนะครับก็ยังสวยยังดูดีนะฮะสิบปีแล้วแต่ยังดูดีมากๆนะครับเสากลางขวาล่ะเป็นไงเม็ดอาร์ค อยู่ครบ ซอกประตูด้านในครับหัวน็อตด้านในเดิมๆนะฮะไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าขวาคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนี่อยู่ครบเลยนะฮะ ซอกประตูด้านในก็ยังสวยเดิมๆนะครับใสๆนะฮะ ด้านหลังนะฮะแน่นอน เอส ยู วี ก็ต้องมาในสไตล์ Hatchback ห้าประตูนะครับมีไฟเบรกให้เท่ๆเติม อี แปดห้า ได้ด้วยกระจกเดิมของ ฮอนด้า พร้อมฟิล์มและไล่ฝ้านะฮะ ไฟท้ายครับ เจนที่สี่ตัวแรกก่อน Minor Change ไฟท้ายหน้าตาแบบนี้ซ้ายสวยครับ ขวา เรียบร้อย ฝาท้ายฮะ ตอนนี้สีสันเรียบร้อยนะ สวยงามนะครับ ก็โอเคนะ เรียบร้อยสวยงามดีนะฮะ เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายรู้สึกจะขัดนะฮะ รู้สึกจะใช้ขัด จะมีฝาท้ายที่ริ้วรอยไม่เยอะก็ขัดเอานะครับ นะ ส่วนกันชนน่าจะทำนะครับ กันชนคิดว่าทำนะ กันชนโอเคเรียบร้อยนะฮะ พลาสติกพลาสติกอะไรด้านล่างก็ สวยนะครับ อ่า รุ่นนี้เซ็นเซอร์หลังไม่มีนะฮะ เพราะว่าเขาให้กล้องหลังมาแล้วนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ อ่ะ เปิดมาดูตะเข็บหน่อย รุ่นนี้อย่างที่ว่านะ มันไฟท้ายมันบังวิธีดูเราก็ดูตรงนี้เอานะ เม็ดอาร์คสวยงาม น็อตฝาท้าย เดิมครับ ไม่มีถอดตัวอักษรคมกริบ ไม่มีขยับอะไรนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม น็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะ ตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะ แล้วก็แนวซิลิโคนด้านหลังนะฮะ ฝาท้ายด้านหลังก็เดิมหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักใดๆนะครับ มีถาดรองกันกระแทกมาให้จากเจ้าของเดิมด้วย ขอบคุณมากนะครับ พรมพื้นยังสวยยังดูดีนะครับ น่าด้านหลังก็จะมีล้ออะไหล่มาให้นะครับ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบครัน ล้ออะไหล่ก็เป็นแม็กนะฮะ ผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทนะฮะ ไม่มีติดแก๊สแนวซิลิโคนเดิมหมด ไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ไม่มีสนงสนิม ไม่มีชนหนักอะไรนะครับ ทุกอย่างแห้งสนิทนะครับ อ่าภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะฮะ แถบซ้ายภาพรวมเท่าที่ดูก็สวยใช้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมเรียบร้อยเลย กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยเท่ๆนะฮะ ล้อแม็กหน้าซ้ายนะครับ ยังดูดีนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับ แล้วก็ยาง Nexen ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้น อ่ะ นี่นะครับ ดอกก็ยังเหลือเยอะครับ ยังสวยมากๆนะฮะ ยังค่อนข้างเต็มค่อนข้างลึก ซุ้มล้อสวยงามครับ ไม่มีสนิม ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนักอะไรนะครับ ล้อหลังครับก็ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ แล้วแม็กก็สวยเหมือนกันหมดเลยทั้งสี่วงนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรง ยางปี ยี่สิบ นะครับ ดอกก็ยังเหลือเยอะนะ นี่ยังสวยยังเต็มนะฮะ อ่ะ โครงสร้างกันต่อครับมา สะโพกหลังซ้ายฮะ เม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้าย เม็ดอาร์ค สวยงาม ซอกด้านในฮะ น็อตด้านในเดิมหมดนะ ไม่มีขยับ ไม่มีรอยถอด แผ่นเพจเรียบเนียนสวยงาม ไม่มีงัดแงะแกะเกา ผลิตและประกอบประเทศไทย เลขเครื่องยนต์ อาร์ ยี่สิบ เอ หก ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหก เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์สองสี่ห้าสาม เสาหน้าซ้ายฮะ เม็ดอาร์ค สวยงาามตลอดทั้งแนวนะครับ ซอกด้านในครับสวยเดิมๆใสๆเลย ภาษีต่อยังต่อแล้วหมดอีกทีมีนาปีหน้าใช้กันได้ยาวๆ พร้อมกระจกเดิมของ ฮอนด้า และฟิล์มรอบคัน ไปดูเครื่องกันฮะไปเครื่องยนต์นะฮะเจนนี้ก็จะมีทั้งเครื่อง สองพัน แล้วก็ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะฮะถ้าท่านไม่อยากได้เครื่องใหญ่เล่นตัวนี้ผมว่าก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น iVTEC สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า จะเป็นบล็อกเดียวกับพวก Accord นะฮะรองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับ เกียร์ Auto ห้า สปีด อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสอง โลลิตรนะฮะ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยนะฮะ น็อตเดิมฝั่งคนขับน็อตเดิมไม่มีขยับนะ รุ่นนี้แก้มขวามีพลาสติกบังอาจจะดูยากเล็กน้อยนะฮะ เราก็ดูเบ้าโช้คไปเลยฮะว่าเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิท ซับในรูกลมคมกริบเบ้าโช้คตัวอักษร ดับเบิลยู เอ นี่คมๆเลยนะฮะ ดับเบิลยู เอ นะ เม็ดอาร์คสวยงาม คันหน้ารุ่นนี้ดูง่ายนะครับ ไม่มีอะไรบังน็อตเดิม ไม่มีขยับรูกลมคมกริบคันหน้าก็ผิวแห้งนะ รูกลมเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมๆไม่มีขยับอะไรนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวานะฮะ หน้าตาเหมือนกันเลยเม็ดอาร์คสวยงาม แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะครับ ซับในด้านซ้ายก็รูกลมผิวพรรณแห้งๆน็อตด้านซ้ายก็เดิมหมดนะฮะ ไม่มีถอดไม่มีพ่นไม่มีขยับ ส่วนฝากระโปรงมีถอดมาเก็บสีบ้างนะฮะ ก็ตามอายุสิบปีก็ต้องมีถอดมาทำสีกันบ้าง แต่ว่าผิวด้านใต้พวกนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ พวกนี้แห้งสนิท ทำเฉพาะรอบนอก แผ่นกันร้อนยังสวยดูดีนะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นเลยนะ แนวซิลิโคนเดินตรงแนวสติกเกอร์นี่เรียบเนียนทุกแผ่นเลยนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตมีถอดมาทำสีบ้างนะครับ เล็กน้อยอ่ะโดยรวมก็ถือว่ายังสวยเดิมใสนะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไป ก็จะได้เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าที่คนขับนะฮะ ที่เห็นนี้ก็เป็นเนื้อเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ อายุรถสิบปีแล้วก็จริง แต่ผมว่ายังถือว่าดูดีมากๆนะครับ โดยรวมถือว่ายังสวย มีเหี่ยวมีย่นบ้างก็แน่นอนฮะ เรื่องปกติมีขึ้นมีลงก็ต้องมีเหี่ยวมีย่นแน่นอน แต่ดูดูโดยรวมแล้วผมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แผงประตู นะครับ เดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ งานพลาสตงพลาสติกอะไรก็ยังสวยนะ ริ้วรอยมีบ้างไหมมีบ้างตามอายุสิบปี แต่โดยรวมๆถือว่ายังโอเคมากๆนะครับ ยังดูดีมากๆนะ ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวหาให้ ด้านหลังนะฮะ ก็ฟิล์มสวยใช้ได้ แผงประตูด้านหลังก็จะ <coughs> สวยหน่อย เพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้านะครับ ก็สวยเลย เจ้าของเดิมก็แถมถาดรองเท้ามาให้ด้วย ขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็มีแอร์หลังให้เสร็จสรรพเลย เบาะกลางก็เนื้อเดิมหมดนะครับ ของโรงงานยังสวยมากๆนะฮะ แล้วก็แถวกลางนี่เขาก็จะดูดีหน่อย เพราะว่าการใช้งานจะน้อยกว่าแถวหน้าอยู่แล้วนะ หัวหมอนสามตำแหน่งฮะ รูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิกก็มีให้ ที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับแผงด้านท้ายนะครับก็ตามสไตล์รถ เอส ยู วี สิบ ปีก็คงจะมีถลอกกันบ้างแหละนะเขาก็คงมีขนของนิดหน่อย อันนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติไปไม่มีอะไร ส่วนด้านหลังนะฮะก็ <coughs> แน่นอนก็มีบ้างนะริ้วรอยเล็กน้อย นิดหน่อยนิดหน่อยสิบปีก็มีกันบ้างนะ นิดหน่อยด้านในก็โอเค ด้านในไม่เยอะนะฮะด้านในโอเค ด้านในยังสวยนะครับแผงด้านในยังสวย อ่าเบาะรุ่นนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันดึงพับได้นะฮะนี่แบบนี้ มันก็สะดวกสบายนะไม่ต้องเดินไปนี่เวลาเราจะขนของอะไรเยอะๆก็พับแล้วปล่อยมันล้มลงไปอย่างนี้ เรียกว่าพับราบได้เลยนะครับเป็นข้อดีของรุ่นนี้ด้านหลังมีไฟส่องสว่างมาให้อีกหนึ่ง นะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับก็ถือว่าดูดีครับยังสวยมากๆนะฮะริ้วรอยไม่มีอะไรฟิล์มโอเคยังสวยเบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้นะฮะ นี่แบบนี้อึ๊บอ่ะ อึ๊บอ่าโอเคห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายเนื้อเบาะยังสวยมากๆนะครับเป็นเนื้อเดิมโรงงานที่ยังดูดีแผงประตูหน้าซ้ายนะฮะก็ สวยนะฮะดูดีริ้วรอยมีนิดหน่อยไม่น่าเกลียดตามธรรมชาตินะฟิล์มก็ยังใช้ได้เบาะหน้าซ้ายก็สวยนะครับยังดูดีมากๆเลยนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยเดี๋ยวไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะ สองจุดศูนย์ อี โฟร์ wheel drive นะฮะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้ มีรีโมทกุญแจสำรองมีให้เป็นแบบเสียบนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ได้แอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิที่แยกซ้ายขวาเลยนะฮะแล้วก็มีแอร์ Auto ให้ด้วยนะครับ ไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรก็มีให้นะฮะ อ่าโอเคก็สะดวกสบาย คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะมาแบบแข็งๆหน่อยนะเป็นพลาสติกแข็งๆโดยรวมก็ใช้ได้นะครับถือว่ายังโอเคดูดีอยู่แอร์แบ็กเท่าที่เห็นด้วยตาแอร์แบ็กน่าจะสองใบ นะครับสองใบเห็นแค่ด้านหน้าสองใบพร้อมกับเบรก เอ บี เอส อ่าหน้าจอรุ่นนี้นะฮะก็ในยุคนั้นก็จะให้มาแค่นี้แหละเป็นแบบคลาสสิกนะครับเล่นได้ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะฮะแต่เหมือนจะต่อโทรศัพท์ได้แล้วนะครับมีบลูทูธให้อ่ามีบลูทูธให้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะต่อบลูทูธได้แล้วนะฮะก็ตามมาตรฐานโรงงานนะใส่ ซี ดี ได้หกแผ่นด้วยเจ๋ง <laughs> ยุคนั้นถือว่าเฟี้ยวแล้วล่ะมี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรให้เสร็จสับแล้วก็รู้สึกกล้องเอ่อจะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะฮะก็เขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับกล้องหลัง นะโฉมนี้ก็จะฝังไว้ในคอนโซลแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็เกียร์ฮะ Auto ห้า speed นะครับหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็รวมๆก็พอใช้ได้นะฮะตามอายุ ริ้วรอยมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ก็เป็นเกียร์ดั้งเดิมมาตรฐานของ ฮอนด้า นะ ห้า สปีด ยังไม่ใช่ ซี วี ที นะรุ่นนี้ มันก็ค่อนข้างทนนะ พวกเกียร์แบบรุ่นเก่านะ แล้วอัตราเร่งมันค่อนข้างดี Power Outlet ด้านล่างมีให้นะ หนึ่ง รู ร่องวางแก้วน้ำ ตรงกลาง สาม เนาะ คอนโซลตรงกลางใช้สีดำนะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีดำ มีเหี่ยวบ้างนิดหน่อยก็ตามสไตล์ ฮอนด้า หนังเขาไม่ค่อยทนการเสียดสีเท่าไหร่ ก็จะมีย่นอยู่แล้ว ใครที่เลื่อน ฮอนด้า นี่จะรู้ดีว่าวัสดุเขาก็แบบนี้แหละ เลื่อนได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ด้านในเก๊ะก็จะมีอ๋อมี ยู เอส บี ให้นะ แล้วก็ Power Outlet มาให้อีกหนึ่ง พวงมาลัยมี Cruise Control ให้นะครับ มี Multi Function ให้นะ ปุ่มมีลอกๆบ้างนิดหน่อยตามอายุนะครับ รับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้เริ่มลอกนิดหน่อย ก็เป็นเกือบทุกคันนะฮะ ไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่พวก ฮอนด้า วัสดุที่เหลือโอเคอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เนื้อพวงมาลัยก็ใช้ได้ฮะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของอายุรถ สิบ ปี ยังดูดีอยู่ ปรับได้กี่ทิศทาง อึ๊บ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลัง โอเค ได้สี่ทิศทางก็ ครบนะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะฮะ คนขับนี่จะได้ออโต้ หนึ่ง บาน เซ็นทรัลล็อกใช้ได้นะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัด ด้วย กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ไฟส่องสว่าง ด้านหน้า คู่หนึ่ง ตรงกลางอีก หนึ่ง ด้านไกลอีกหนึ่ง อ่ะ ช่องเก็บแว่นมีให้ เพดานรุ่นนี้มาด้วยสีเทานะฮะ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่งเลย นะ จริงๆของเดิมนี่หักไปแล้วนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ <laughs> เพดานนะฮะ เออ ดีหน่อย ยังสวยนะครับ เป็นผ้าสีเทานะฮะ ยังสวยมากๆ ยังดูดีเนียบเลยนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไป เข้า ฮอนด้า นะฮะ ก่อนมาขายเราเข้า ฮอนด้า ไปตอนตุลาปีที่แล้ว นะครับ ตุลาปีที่แล้วไม่แสนหกนะตอนนั้น แสนหกสี่อ่ะถึงพอดี ตอนนี้ถึงดิวแล้ว เลขไมล์ ถึงและเมษานี่ถึงพอดี ก็เดี๋ยวก่อนออกรถผมเข้า ฮอนด้า กระบึกให้ก็แล้วกันนะครับ ซ้ายมือ มีอะไรให้ นะครับ ยังมีแฟ้มมาให้นะ ขอบคุณมากนะครับ อึ๊บ อ่า มาดูนะ คู่มือนะฮะ มีให้ นะ ครบ แล้วก็ คู่มือเช็คระยะมีให้นะฮะ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะฮะ สิบสอง นะ น่าจะ สิบสอง นะ แต่ว่าเป็นเอ่อออกรถเนี่ย สิบสาม นะครับ ออกรถนี่มกราสองพันสิบสาม นะฮะ เอ่อ สองจุดศูนย์ อี นะฮะ สี Alabaster Silver Metallic เลขเอ่อเครื่อง อาร์ ยี่สิบ เอ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหก เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์สองสี่ห้าสาม นะฮะ ก็เช็คระยะเรื่อยๆฮะ ก็ดูแลรถดีนะฮะ ปี หกห้า ล่าสุดก็ตุลาปีที่แล้วนะครับ อ้าวอันนี้เดือนเจ็ดล่าสุดนี้ปีตุลาปีที่แล้วนะครับ โอเคแล้วก็สำเนารถกันหน่อยสินะอ้าวสิบสามขอโทษนะฮะสิบสามไม่ใช่สิบสอง สิบสามเลยตรงรุ่นเลยนะฮะปีสองพันสิบสามตรงรุ่นเลยจดทะเบียนมีนาสองพันสิบสามภาษีต่อให้แล้วนะฮะป้ายกรุงเทพนะครับตั้งแต่มือแรกเลยสีเทาเดิมโรงงานนะครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์สองสี่ห้าสาม เลขเครื่องยนต์ อาร์ ยี่สิบ ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์เจ็ดหก เป็นเบนซินสี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าไปลองขับกันเลยไปถอยกันก่อนนะฮะถอยไปตั้งหลักกันก่อนมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะอ่านี่ก็สะดวกสบายนะครับปั๊บถอยไปแล้วนะครับปั๊บเครื่อง สองพัน นะฮะผมว่าก็โอเคนะฮะถ้าท่านไม่ได้แบบต้องการพละกำลังอะไรมหาศาลขนาดนั้นผมว่า สองพัน เหลือๆแล้วฮะใช้ได้ทั่วไทยนะครับออกตัวดีครับออกตัวถือว่าพุ่งแรงใช้ได้เลยเป็นรถที่เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลเบรกยังแน่นนะฮะช่วงล่างยังนุ่มยังหนึบนะครับห้องโดยสารกว้างเครื่องเดินริ่งเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นสบายนะครับเป็นรถที่ห้องโดยสารกว้างนะครับจุสัมภาระได้เยอะเหมาะสำหรับใช้ท่องเที่ยวก็ได้นะครับใช้ส่วนตัวใช้ในกิจกรรมทั่วไปนะครับโดยเฉพาะการขับทางไกลผมว่าขับง่ายสบายแล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีในขณะที่เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าวันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆนะครับลงมาเยอะมากๆอาวงเลี้ยวกันหน่อยสิมาเยี่ยมเราเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับสักครู่นะฮะอ่าโอเคกลับรถได้นะฮะในพื้นที่แคบๆก็โยกทีเดียวผ่านสบายๆนะครับเรื่องวงเลี้ยวก็ถือว่ายังทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าล้านกว่าๆวันนี้เนี่ยใช้ไปสิบปีไม่แสนเจ็ดราคาเหลือเท่าไหร่ไป ซี อาร์ วี Gen สี่นะฮะตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี โฟร์ Wheel Drive นะฮะใหม่แท้ๆเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะฮะวันนี้โอ้โหราคาลงมาเยอะมากๆน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทอายุรถนี่อาจจะสิบปีพอดีนะฮะแต่ว่าเจ้าของเดิมทั้งสองท่านก็ดูแลรถดีนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับหารเฉลี่ยออกมานะฮะรถสิบปีตกปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับไม่สูงนะครับสำหรับรถไซส์นี้และอายุรถประมาณนี้นะฮะอ่ะรถบ้านสองมือนะฮะดูแลรถดีทั้งสองท่านนะครับเก็บงานสีเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยว walk in หน้าร้านฮะปกติเราขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยนะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บา ทโอ้โหคุ้มค่าน่าใช้เหมาะสำหรับคนที่งบจำกัดแต่อยากได้รถครอบครัวแบบนี้นะครับอ่ะมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนออกรถเดี๋ยวเอาเข้า ฮอนด้า ให้เช่นเดิมฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่ะอย่าช้าครับ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.